ไอ้ปลามันดูตัวไอ้อ้นดิ น่าเกลียด
<laughs>
เกลียด
อะไรวะ
เออ
เออ
ดูตัวไอ้อ้นดิน่าเกลียดอะ น่าเกลียดอ่ะ
น่าสงสารมาก โยสวัสดีครับคุณดูวันนี้ผมปาจีจีที่สุดวันนี้เกมที่มีชื่อว่า p e r c i a l Chain ครับเป็นเกมวิ่งหนีผีแล้วก็ เกมนี้ก็จะมีคนตัวดำๆเยอะหน่อย เพราะเนื่องจากมันมืด
ผมไม่ดำนะครับผมเขียว
อันนี้เขียวอันนี้กำลัง
ผม ผมจะเป็นหนอนบุ้งที่แท้จริงแล้ว
หิวเข่า
บูชาบูชาไอ้นี่ตั๊กแตนย่าง
โอ้
แต่เคี้ยวเข้าปากแบบเนื้อสุดจี้เลย
ต้องรอ
โดริเม อีเจเดโดซาซาดาเดโดริเม
ต้องรอต้องนาทีอะต้องรอรอสมายลิกเตอร์
นาดาโมนาดา
มาดิ
เฮีย
โม
วิกเตอร์ครับ
พิกเซล
นาชีเด นาชีเดโอ
สมาริวิกเตอร์ เอ็ม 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 ใจพัน
ยาเมโล อีเตเดเดซาซาดาเดยาเมโล
เออ คุณปาคุณปาคุณปา
นาดาโด
ฮะ
สมาริวิกเตอร์ครับ
อาดาโด นาชีเด
สมาริวิกเตอร์
นาชีเดโอ
เอ็ม เอ็มใจพัน
เอ็ม เอส เอ็ม คลายพัน
ใช่
เอ เอ็ม เอส เอ็น บูดี อีปล่อยปล่อยน้ำอะไรไหม
ไปน้ำคำ
เออ
กำลังจะพยายามจะฆ่าคนสุดท้ายแล้วตอนนี้มันกำลังจะกินเว้ย
ไอ้ เหี้ยโอ้ระเบิดตายเลย
รอบนี้เจอสปริงแทบนะ
ฮะ
I always come back.
อย่า
โอ้
โอ้พระเจ้า
ที่ทำมือเขาเป็น
ไม่มึงไม่เอา come back เลย มึงไม่เอาเวคัมแบ็กมึง
เอาน่า ยังไงก็เราเอาชนะไอ้ตาแก่ที่ตายไปแล้วประมาณสิบกว่ารอบได้
มึงเก๋ เราอยากจะบอก
มันอาจจะเป็นที่ตาแก่โง่คนหนึ่งใช่ไหม
I hope you die in the fire. Hello.
เจ้าไฟมัน อุ้ยชิดแม่ชิดแม่ชิดแม่มันฟักกิ้งชิดมันฟักกิ้งโคตรชิดชิด
ไอ้เนี่ย ไอ้ปากูซ่าหมดอ่ะ
เว้ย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 
จะตายวะ
มีคนตายแล้วเหรอ
เพียงฟาดแม่งดิ
ใครกรีดร้อง ใครใครกรีดร้องเลยวะ
ไอโอ๊ตโดนเพียงฟาดตาย
อุ้ยตกใจไอ้หือ
แม่ไกลเดินไกลจะเดินไปหาคนเลยเว้ยเดินเดินหาของเลยแม่เดินมาปุ๊บไม่เจอของครับเจอแต่เจอแต่คนถือขวาน
Run
เจอแต่คือทู
Run
ใครล่าเอาข้อแทงให้หมดเลยนะตรงเนี้ย
เอออ่ะอ่ะ
เขาบ้าไปแล้ว
สาบหมดเลยสาบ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 ให้หมดสาบให้หมด
อีสกายอยู่ไหน
กูรอดได้ไงวะ ไม่ ไม่บอก บอกก็เหี้ยแล้ว
Hello bitch Welcome to the underground.
ว้าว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 
อ่ะอ่ะอ่ะ เย้
เออกูกำลังกูกำลังทำการสะเดาะกรอยู่แล้ว
I see something. โอ้นี่
ไอ้เคิร์ดอยู่
แล้วมันมันเปิดโหมดนี่แล้ว
กูเคิร์ดมึงไว้เปล่า รู้ซะ
เอ้ยอ่ะอ่ะ
ไอ้พวกถึงเงินกับพวกขึ้นในแดงมันเก่งจริงวะ
ตาย
ตายตาย
ค่อยๆทีละคนทีละคนสองคนอ้าวใครถือไฟแม่หนูน้อยเฮ้ยจุ๊บป้าเต็มเต็มเลย เฮ้ยฟาดแม่งเลย ไปไหนอืออืออือ ฟางวิ่งไหนวะ
ถ้าพระเจ้ามีจริงโปรดคุ้มครองลูกไอ้หนอนตัวดำตัวนี้ด้วยขอร้อง
เออระวังอยู่ไกลนะ
อีเซนไม่ใช่จุป่า
อยู่ เราเราอยากจะบอกแล้วบอกแล้วว่ามันอยู่ไกล
เอือ
อะไรนะขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะกูกูบอกแล้วให้พระเจ้าบอกแล้วเว้ย
นี่มาแล้ว
มันอยู่ไกลนะ
จะลอยมาเลยนะ
โอ้ พระเจ้าคุ้มครองอีกด้วย
พระเจ้า
ตอนนี้ข้ากลับไปอยู่กับพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว
ก็นี่ไงพระเจ้าจะได้คุ้มครอง
หายไปแล้ว
พระเจ้า ผมหมายถึงให้พระเจ้าคุ้มครองผมจากภัยอันตรายไม่ได้หมายถึงให้ผมไปอยู่ด้วย
ให้มาอยู่ด้วยแล้ว
เครียดเลย
พวกมันโกงจริงว่ามันแรงด้วย
จริงไม่เกี่ยว ฉันวันช็อตตายเลย ไม่แปลกหรอกฉันไปซื้อไอ้นั่น
เรียบร้อยปลาขวานวืดเสียเวลาไปหนึ่ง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 
โอ้ ยขวานโก
โลดาว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่าเจอไหมล่ะ
ยอกยอกยอก
นี่แหละข้อเสียสปริงแท็บมันมีอย่างหนึ่งเว้ยเออเจอผู้เล่นแบบดีจริงๆเว้ย
You can slap but can also stroke.
มันมันตามไม่ทันเลย
ไอ้นี่ไง
ตายเลย
ไอ้นี่ไงแก่แล้วเดินไม่ไหว
เออเดินไม่ไหว
ต่อให้อยู่ในชุดสปริงล็อก
ไม่ ไม่ไม่ไม่แต่ใครขึ้นเกินจะเดินไม่เดินไม่ได้
โคตรบูลลี่
I always come back.
ก็เลยว่าเขาลอย
เฮ้ยซื้อ
ติดกล่อง มีแท็กติดกล่อง
เราจะ
Innocent forget your far เออ
แย่แล้วเดี๋ยวเดียวแล้วมันมา
มีอะไรกำลังบอกว่าฉันควรสวมพระคุ้มครองเอาไว้ เพราะฉะนั้นฉันก็สวมพระคุ้มครองเป็นที่เรียบร้อย
ดึง ดึง
เป็นไงพระฉันเท่ไหม
เออคือ
อะไรอ่ะ
เขาบอก เขาบอกว่าการพกเด็กจะช่วยทำให้ปีศาจไม่กล้าฆ่าเรา
ไปไหน อ้าย
แต่กูว่าน่าจะใช้ไม่ได้กับผีตัวเนี้ย
โอ้ยไอ้กลอก
น่าเตะน่าเตะขวาเอาตรงนั้นน่าจริงเนี่ยน่าเตะขวามากเลย
เอาไอ้ไอ้เต้มาแล้ว sorry เต้ sorry เต้ I'm sorry เต้ I'm sorry I'm sorry
ไอ้คุย
ไอ้เต้ปิดไมค์เต้ปิดไมค์เต้ปิดไมค์ในเกมนี้
ชัดมาก
เย้
ชัดมากเสียงไอ้เต้ด่าชัดมากเมื่อกี้
ไอ้หัวควาย
ไอ้พวกกูเว้ย
มากเลย
นี่คือคำที่กูด่ามึงชัดที่สุดเข้าใจไหม
มึงปิดไมค์มันอ่ะ
ก็กูเห็นมึงให้ก็กูเห็นมึงให้ไปนานกูเลยปิดไมค์มึงไปก่อนเนี่ย
โอ้โหโอ้โหหยุดเว้ย
เจอตัวอะไรเนี่ย โอ้ my god
โอ้พระเจ้า
ไอ้เหี้ยโซนิคคะโซนิก
กูมาไม่แบบนั้นผมมันยึดเข้าจะบักนะ
โต
เดี๋ยว นี่มัน fake โซนิกนี่ว่ะเหี้ยโซนิกปลอมสัส
แม่ แม่งนึกถึงไอ้มีมโซนิกเหี้ยนั่นเลยที่มันแบบเออแบบเก๋ๆอ่ะ
เฮ้ยป้าม
เนี่ยแหละไอตัวนี้แหละ
โอ้ฉันชอบด่าน ด่านโปรด
อ้า ไฟช็อต
เฮ้ยด้านพูดระวังนะมันเพิ่มชั้นสองมา
มันดาว
ฮะ ว่าแต่อุ้ยตกใจไอ้ห่าจิกไส้
อะไรเนี่ย
เอล เอลบี
เพิ่มชั้นสองมานะเออแล้วก็ skill มันเหมือนโดนเปลี่ยนใหม่ด้วย
Help me help me
เออทำไมเสียงทำไม
who can help me
กูได้ยินเสียงเพลงกูได้ยินเสียงเพลง
help me อี อี อีไอ้เกี้ยวไอ้เกี้ยวอ้า
เสียงใครกรีดร้องอ่ะ ไม่ได้ยินอะไรหรอกฉันคงน่าจะฝัน
เวรกรรมที่ผมกลัว
โดนกระซวกหัวใจ ฉันคือพระเจ้าและคุณไม่มีอะไรคือเชี่ย
am God and you are nothing เว้ยฉันคือพระเจ้าและแกเป็นไอ้นี่ไอ้แกแบบ
แล้ว
เหมือนแบบไม่ได้เป็นไรอ่ะมึงเป็นว่าความว่างเปล่า
ไอเบนมึงระวังในเฮียโซนิกแก้ผ้านะ
เหี้ยร้อน ใครลากมันมาวะเนี่ย
โอ้กูจะกูเห็นละมึงตายข้างบนใช่ไหม
เออ
ป้าม
รอด
What
มึงตายข้างบนใช่ไหม
I'm die I'm die
อ้าวหวัดดี
ไอเบนมึงระวังนะไอเฮียโซนิกตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเลย
หาลูกมึงด้วยเหรอครับ
เดี๋ยว โซนิกปกติใส่เสื้อผ้าด้วยเหรอ
เออวะ
ไม่ใส่
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล
ไม่ไม่อันนี้คือทุ่งมือแล้วก็รองเท้ามันไม่ใส่เลยไป
ฮะ โอ้พระเจ้า แล้วมาอยู่รวมกลุ่มกันแบบนี้ไม่กลัวมันจะมาเจอเหรอ
โอ้โอ้ระวังระวังระวังอย่าอยู่เป็นก้อนดีอยู่เป็นก้อนดีไอโอนไอโอน
ลาก่อน
ฮัลโหล
ทำเฟซเซสองอันละ
ไอโซนิกเกียนี่โคตรติดเล่นอ่ะ ตายเออ
ตายวะ โอ้พระราชาตาย
อ้นเราห่างกันสักพัก ไม่ต้องตามมา
โคตรไกล
อย่านะใครลากมากูตบหมดนะ
ไอเบนตอนนี้มึงยังปลอดภัยอยู่ไอ้มึงอยู่ชั้นสองปลอดภัยสุด ตอนนี้โอ๊ตกำลังวิ่งหนีอยู่
อย่านะอ้นมึงคงไม่อยากโดนแบบรอยซ้ำแบบตอนนั้นหรอกนะถ้าเกิดด้านเนี้ยมีประตูเนี่ยกูจะงง
พี่สกาพี่พี่สกาเอาลูกมาด้วยเหรอ พี่สกาไม่ลูก
เอาเฟซมาสองเสร็จ
ฮะอะไรนะ
พี่พี่ ไปเอาลูกใครมาเนี่ย
แสดงว่ามันอยู่ข้างล่าง
รูป
เพราะเสียง
อ๋อ ลูก ลูกฉันน่ะพอดีฉันมีความเชื่อว่าถ้าหากเราพกลูกมาด้วยลูกจะคุ้มครองเราใช่
มึงตัวบันไดมึงตัวบันไดมึงตัวบันได
ทำให้ทำให้ไอ้มีมนั่นเลยที่มันเอาไอ้ที่มันเป็นโจรแล้วก็เด็กมาพันตามตัวแล้วบอกแกทำอะไรฉันไม่ได้ แกทำให้ฉันล้มไม่ได้
อืมน่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจ
แบบทำอะไรกูไม่ได้เอ้ยไอโอนไอโอนพ่อมึงโอนพ่อพ่อมึงเนี่ย
มันอยู่ตรงทางขึ้นแล้วมันกำลังขึ้นไปต่อ ไป
เนี่ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยเหมือนกันเลย
เบอร์เด
อยู่แน่อยู่แน่เห็นไหมอยู่แน่
เบอร์เด
The baby นะ
ลูกของ
The baby
กูแม่ง
Baby is คุ้มครอง
ระเบิดแน่นอนถ้าเกิดกูเล่นด่านนี้ แนะนำโทรศัพท์ใครยังไม่ดีแนะนำว่าอย่าเล่นด่านนี้
มันสู้ตรงไหนวะมันก็แค่ก็แค่
โอมา
อ๋อ
ภาพเด็กๆ
ผมเล่นในคอมครับ ขอบคุณครับ
โน
ผมเล่นในในในเทคโนโลยีที่มีความล้ำหน้าในเลื่อนรถในในยุคข้างหน้า
มีกูมีกูเนี่ย กูเล่นใต้ใต้ใต้เตียงมึง
โอ้ไอไอเป็นอะไรเล่นใต้เตียงวะ
จบ
เออ
ไม่เป็นไรไปกลัวกลัวไฟไปติดไปละไอคอมอยู่ไหนยินน้ำฟ้าอยู่
พูดอะไรอ่ะ โอ้บอดี้โอ้แต่ด่าขนาดนี้มันจะหาไม่เจอมันจะหาเจอเหรอวะ
โอลาบาริโอ ฟอร์ม
ฮะ
อย่าท้าทาย
สกี
เจอคนแรกเลยเหรอ
บอดี้ มึง
ชี
บอดี้มันโดน buff มานะเฮ้ย
โดนบัฟอะไรบ้างอ่ะ
buff เวลาแบบอันนี้เวลาตีมันจะค่อยอันนี้ค่อยๆเดินช้าๆเว้ย
อ่าสามารถ
เฮียมึงล็อกเป้าเลยนี่หว่า
แล้วแล้วก็บวกว่าเวลาวางหนังสือหรือวางเทปสามารถเดินได้แหละเว้ย
โอ
ฮะ
้
เจอฉัน
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วเหรอ
บอดี้มันก็
เวลามันวางหนังสือ ใช่เดินได้แล้ว
ฟอร์มสกีทูตะคีทูเดค่า
เอาง่ายๆคือมันเริ่มโกงแล้ว
เอาสวัสดีอ้น
เริ่มเริ่มเริ่มมีไฟอ่ะ
ประเด็นคือมันเปิดเล่น
โอ้เมื่อมี
เริ่ม
แบบ
ไฟไฟไฟแล้วคุณแจ่มจ้า
เจอคลิปหนึ่งมาเนี่ยมันมีคนเล่นเป็นบอดี้เว้ยแล้วแบบตี ตีดีหาผู้เล่นคนสุดท้าย
เบน ไอเบน
แอบอยู่ในตู้ ไม่บอดี้ไม่เห็นกูเดินหนี
ถอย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 อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเดินเดินเดินสภาพอะไรอยู่แล้วเลย
บอกสกีลูกเพนทูดิคีทูดิคาทูดิคี
เดี๋ยวกูเล่นไฟแง
เราก็จะเดินเล่นเล่นชิวๆนะครับบรรยากาศแบบสวยงามบรรยากบรรยากาศสไตล์เออความตาย
ไม่ ไม่อย่างนั้นกูจะเล่น กูจะเล่นไอ้นี่เว้ยมาริโอวะ
อู้หู
เอ้า
กูจะเล่นไฟ
คน อย่าพูดอย่าพูดเลยฉันเพิ่งรู้ว่าด่านนี้เขาไว้ทำ quest เก็บเหรียญ
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เชี่ยตายเยอะก็จังอะ
ฉัน
โอ้ใช่ใช่บอดี้มันโดนบัฟอย่าลืม
เหี้ยน่าเกลียดมาก
มันน่าจะมีบางคนทำเลขผิดด้วยนะ
ทำเล็บผิดไอ้เจเตะ
เพิ่งนึกได้ว่าลูกมึงได้เกรดอันนี้ติดร้อยอ่ะมันมันเลยรับไม่ได้เลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
โอ้คิกาแชท
โดนกูโดน
ที่นายได้รอแล้วเนี่ย
เชี่ยเสียงอะไรวะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็แชทไว้เข้าเขาไม่ส่งงานกันเมื่อกี้ก็แชทเขาจะแบบแบบอืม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 เขาไม่มีเวลาส่งงาน
ไอ้ลูกเองฉันจะกักบริเวณแกประมาณสามเดือนไม่ต้องพบเจอผู้คน
กูโดนบอลฟาดที่จงข้าว
ไอ้ไอ้ไอ้มันมาแล้ว
ตลอดกาล
ไม่เป็นไรไม่
มันมาแล้ว
กี้ก็แชทเนี่ยเวลาอยู่ในห้องไม่เขาจะไอ้นี่เขาจะนี่คลิกการ์ดอยู่ตลอดเวลาเว้ยเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการเจอคนอยู่แล้ว
ป้า ป้ามึงจะโดน มึงจะโดนบอลที่ยงข้าวเว้ย
ไอ้
มันจะโดนบอลที่ยงข้าวเว้ยป้า
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโจทย์คณิตศาสตร์ไม่เอาคณิตศาสตร์ไม่เอาคณิตศาสตร์อ่าแม่งนี่ฉันไม่สามารถแก้คณิตศาสตร์พ่อตายไอ้เวร